แผ่นดินไหวขนาดความรุนแรง 6.3 ริกเตอร์ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย นับว่าใหญ่ที่สุดในรอบ 100 ปี สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทำให้สภาพจิตใจของชาวบ้านย่ำแย่ ในขณะที่การเยียวยาช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างล่าช้า และหลักเกณฑ์การช่วยเหลือก็ยังไม่ชัดเจน แผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย แรงสั่นสะเทือนยังครอบคลุมไปในจังหวัดใกล้เคียง การเยียวยาช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเป็นไปด้วยความล่าช้า ชาวบ้านต้องพึ่งพาอาศัยกันเอง ยิ่งตอนนี้จะเข้าหน้าฝน ชาวบ้านจำเป็นต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก ส่วนงบประมาณชดเชยความเสียหายจากรัฐบาลยังไม่ชัดเจน
แต่เบื้องต้นนะหลังจากเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยผมก็ดูว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยชาวบ้านเป็นลำดับแรกนะครับ ก็เนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูเข้าฝนนะฮะผมก็เลย ใช้งบของอบตเนี่ยแจกจ่ายกระเบื้องไปก่อน เพื่อป้องกันฝนนะครับไม่ให้ฝนมาซ้ำแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายเยอะนะฮะสำหรับส่วนโครงสร้างนะฮะโครงสร้างหรือว่าบ้านแต่ละท่านที่มีความเสียหายนะครับ เราก็แบ่งเจ้าหน้าที่ออก เป็นทุกหมู่บ้านนะฮะก็คงไม่ได้แบ่งแยกว่าบ้านนั้นเป็นของใครของใครนะฮะก็คงให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เป็นเหมือนปูพรมนะฮะไปสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงจะสำรวจเพื่อส่งข้อมูลไปให้จังหวัดที่จังหวัดจะได้ อุดหนุนงบประมาณมาช่วยนะฮะที่เห็นทางรัฐบาลนะฮะเขาตั้งงบไว้ประมาณ500 ล้านนะฮะที่จะลงเชียงรายนะครับ ก็คงจะเอามาช่วยชาวบ้าน
ในหมู่บ้านนี่ที่ว่าเสียหายนั่น อยู่97หลังคาเรือน ซึ่ง หลักๆแล้วเสียหายทั้งหลังนี่1หลังแล้วก็10ประมาณ10หลังนี่เสียหายเกือบจะทั้งหลังนะครับคือครึ่งหนึ่ง การสำรวจ คือทางหน่วยงานเพิ่นให้สำรวจการช่วยเหลือตอนนี้สำรวจไปได้รอบหนึ่งแต่ว่าแหมรอบหนึ่งต้องเช็คว่า บ้านหลังใดที่อาคารมันชำรุด ต้องเปลี่ยนคานกี่ตัว เปลี่ยนกระเบื้องกี่หลังกี่แผ่นเนี่ยนะครับก็ตอนนี้สำรวจ อยู่คือการช่วยเหลือเนี่ยต้องสภาพความเป็นจริงที่แต่ละหลังนะครับอันนี้ เพราะว่าเราระบุความเสียหายแต่ละหลัง บ่เหมือนกันแต่ว่าคงจะช่วยเหลือไป ได้ตามจำนวนที่สำรวจไปนะครับ
Aftershock กว่า 800 ครั้ง ยังเขย่าขวัญชาวบ้านที่นอกจากจะไร้ที่อยู่อาศัยแล้ว ยังต้องเร่งสำรวจสิ่งปลูกสร้าง อาคารบ้านเรือน วัดและถนน มีการประเมินความเสียหายแล้วกว่า 9,000 แห่ง แบ่งเป็นบ้านเสียหายทั้งหลัง 116 หลัง บ้านเสียหายบางส่วน 8,935 หลัง วัด 99 แห่ง โบสถ์คริสต์ 7 แห่ง โรงเรียน 35 แห่ง มหาวิทยาลัย 1 แห่ง สถานพยาบาล 25 แห่ง โรงงานอุตสาหกรรม 6 แห่ง โรงแรม 1 แห่ง ถนน 5 สาย ตลิ่งพัง 1 แห่ง สะพาน 1 แห่ง คอสะพาน 5 แห่ง มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และมีผู้บาดเจ็บ 24 ราย ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด บ้านพังเสียหายกว่า 2,000 หลัง ถนนภายในหมู่บ้านเริ่มทรุดตัวขยายเป็นวงกว้าง รวมทั้งทางหลวงหมายเลข 112 ระหว่างกิโลเมตรที่ 151 ถึง 152 ก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน อธิบดีกรมทางหลวงได้เข้าไปตรวจสอบความเสียหายและดำเนินการซ่อมแซม ต่อมาตรวจพบว่าพื้นที่นี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว และยังคงเกิด Aftershock ตามมาอย่างต่อเนื่อง
นี่ประมาณสัก จากนับจากนี้ไปก็ประมาณ3 เดือน ก็คงจะเดินทางไม่สะดวกนัก แต่ว่าปลอดภัย ก็เบื้องต้นเนี่ย หลังจาก3 เดือนแล้วเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนว่าถ้าเรา ตัดสินใจได้ว่าจะรื้อทำของเดิมหรือปรับแนวใหม่เนี่ยก็คงไม่เกิน2 เดือนถึง 3 เดือนก็คงจะใช้ได้ปกติ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเรียนนิดหนึ่งเมื่อกี้เรียนเรื่องงานทางที่มีความเสียหาย
ค่ะ
ตอนนี้เราประเมินเบื้องต้นเนี่ยที่เราจะกลับมาทำใหม่เนี่ย มันคงใช้ประมาณใช้งบมา2จุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณสัก30 ล้าน
ค่ะ
แต่คราวนี้ที่เขตที่แขวงก็ไปสำรวจเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีแขวงเชียงราย1เชียงราย2ตอนนี้ที่เราเห็นแล้ว มีสะพานอีก 4-5 ตัวที่เกิดการแคร็กรอยร้าวแล้วก็ บางแห่งก็มีการทรุดบางแห่งก็มีการเริ่มแยก
ค่ะ
เป็นสะพานที่อยู่บนพื้นถนนเนี่ย4ตัว
ค่ะ
สะพานคนเดินข้าม1ตัว
ค่ะ
ก็ประเมินเบื้องต้นเนี่ยที่จะต้องใช้งบซ่อมแซมชั่วคราวคืนมาเนี่ย ก็ประมาณสัก80 ล้าน ถ้ารวมกันนี้แล้วก็ตกประมาณ100 ล้าน
เราพิจารณาแล้วคือพื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือตอนแรกที่เราทราบว่าอยู่ที่พานใช่ไหมครับแต่ไกลมาเนี่ยน่าจะตรงนี้เราก็เลย เอาคนทั้งหมดเนี่ยลงใน5ตำบลของอำเภอแม่ลาวโดยส่วนใหญ่แต่ยังมีอำเภอพานบางส่วนที่กรมทหารราบ17เนี่ยแบ่งมาช่วยเหลืออยู่โดยสรุปในภาพรวมก็คือ <coughs> ตัวครับ ตั้งแต่วันที่6มาเราเนี่ยก็จัดคนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ โดยเลือกในพื้นที่ที่มีปัญหาทางกายภาพเยอะ เพื่อไปช่วย ดูเรื่องความปลอดภัยคำแนะนำ และขณะการคู่ขนานกันเราก็จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่อย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะครับซึ่งเสร็จไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นชุดแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชกับชุดทีมแพทย์ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3เนี่ย เข้าไปใน พื้นที่ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นมาเลยเราเข้าทุกวันเลยยกเว้นเมื่อวานวันเดียวที่หมอไปเตรียมเรื่องยาเพิ่มเติม เราก็เอาชุดแพทย์ที่เข้าไปเพราะว่าทางท่านผู้การทหารบกท่านห่วงใยว่า ประเด็นเรื่องความเสียหายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องเสียหายแล้วก็ต้องเป็นเรื่องหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ภาครัฐ ช่วยต่อไปรัฐบาลอะไรเนี่ยนะครับ แต่เรื่องของจิตใจของคนเนี่ย หน่วยแพทย์ ก็จะมีหน้าที่เข้าไปแล้วก็ไปคุยแนะนำเขาว่าควรทำตัวอย่างไรยังไง และขณะเดียวกันก็คือกำลังพลทุกชุดที่เข้าไปก็รับคำแนะนำว่าควรจะคุยกับชาวบ้านเพื่อให้คลายความกังวล นะครับ แต่ความกังวลที่มันเกิดขึ้นคือ after shock เพราะตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงปัจจุบันเนี่ย700 กว่าครั้ง เกิดมาแต่ก็ความถี่ก็น้อยลงน้อยลง แต่ชาวบ้านก็กลัว แต่จากทราบขั้นต้นว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มทยอยกลับเข้าบ้านแล้ว จากที่เคยมานอนที่โรงเรียนบ้านห้วยซานยาวบ้างหรือตรงไหนบ้างเนี่ยเริ่มเข้าบ้านแล้วในภาพรวมเนี่ยเราก็ทำลักษณะนี้
ขณะเกิดเหตุสมชายวิมุกตานนท์ไม่ได้อยู่บ้าน เมื่อกลับมาพบว่าบ้านพังทั้งหลังไม่สามารถเข้าอยู่ได้อีก ที่แย่ไปกว่านั้นคือยังไม่มีหน่วยงานใดยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ความล่าช้าเช่นนี้เคยมีให้เห็นมาแล้ว จากการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ของไทย เมื่อปี 2554 และยังพบว่ามีผู้ทุจริตจากงบเยียวยาผู้ประสบภัย
เกิดเหตุนี่ไม่ได้อยู่บ้านครับ ไม่สบายไปรักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพ แล้วชาวบ้านโทรไปบอกก็ตกใจมาก ก็มาเห็นสภาพอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงมันไม่ใช่เป็นแค่นี้ข้างล่างก็ร้าวไปด้วย
พังหมดหมายถึงว่าใช้ไม่ได้แล้ว คือก็พังหมดเลย ฐานรากอะไรแต่ก็พังหมดซ่อมไม่ได้อะไรไม่ได้เข้าอยู่ก็ไม่ได้ด้วย แต่ก็ว่ามีก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยมาดูอะค่ะมาดูแต่ว่าเรายังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอะไรเลย
กิติพัฒน์ วิรนนท์พัฒซีผู้เคราะห์ร้ายอีกคนที่บ้านพังทั้งหลังไม่สามารถเข้าอยู่ได้ ทั้งที่สร้างเสร็จไปกว่า 90% แล้ว มีทางเดียวคือต้องรื้อถอนออกแล้วสร้างใหม่ทั้งหมด นั่นหมายถึงต้องลงทุนสร้างบ้านรอบสอง
ตอนนี้ก็คือหน่วยงานต่างๆเพิ่นก็เข้ามาดูนะครับดูสภาพและประเมินความเสียหาย แล้วก็ทางจังหวัดก็จะช่วยเหลือตามระเบียบราชการอยู่นะครับ แต่ส่วนอื่นที่ว่า จะช่วยเหลืออย่างอื่นมันก็ยังบ่มาเตื้อเนื่องจากว่าต้องรอเพื่อจะสรุปภาพรวมทั้งจังหวัดความเสียหายทั้งหมดนะครับ ว่าแต่ละจุดมันเสียหายเท่าใดประเมินค่าเสียหายทั้งหมดเป็นเงินเท่าใดนะครับ ครับเพราะว่าตอนนี้ช่างกำลังหาเข้ามา ประเมินความเสียหายในหมู่บ้านผมอยู่นะครับแต่ละหลังละหลังอยู่สำหรับบ้านผมนี่แต่ก็ต้องรอสรุปทางจังหวัด นะครับผมว่าเพิ่นจะช่วยเหลือจะใดครับ
เแผ่นดินไหวยังสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ถูกปิดเป็นเขตอันตรายห้ามเข้า เนื่องจากโครงสร้างอาคารเรียนเสียหายเกือบทั้งหมด เช่นเดียวกับโรงเรียนพานพิทยาคมที่ถูกปิดเป็นพื้นที่อันตราย โดยต้องรื้อถอนอาคารเรียนทิ้งแล้วสร้างใหม่ คาดว่าจะใช้เวลา 2 ปีจึงแล้วเสร็จ
ที่เราห้ามเด็ดขาด ไม่ให้นักเรียนเข้าไป แล้วก็บุคคลอื่นไม่ให้เข้าไปเด็ดขาดเนื่องจากว่า มันเป็น วิศวกรของ สภาวิทยากรแห่งประเทศไทย รวมทั้งวิศวกรของสปท.เนี่ย ถือว่าขณะนี้ ให้ความเห็นว่าเป็นวิกฤต อาคารนี้เป็นวิกฤตขั้นเกิน 70% ห้ามขึ้นเด็ดขาดแล้วก็เสา โครงสร้างอาคารหลักถือว่าขณะนี้ มีสภาพ เสียหายเกิน 70% จึง เราแก้ปัญหาณเวลานี้ก็คือเราจะ ยุบรวมห้องเช่นห้องพักครูเนี่ยให้ไปอยู่รวมกัน ล็อกดาวน์หรือห้องเรียนชั่วคราวเนี่ย มาใช้ทั้งหมด 12 ยูนิต 12 ยูนิต ยูนิตละ 2 ห้องเรียนประมาณรวมทั้งหมด 24 ห้องเรียนเพื่อแก้ปัญหาในช่วงประมาณเราคาดว่าประมาณ 2 ปีนะอุบัติเหตุนั้นเราติดป้ายไว้หมดเลยนะครับเป็นเราติดป้ายว่าเขตอันตรายห้ามเข้าเด็ดขาด
ขณะที่จิตแพทย์และชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลต่างๆทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย ก็ได้ลงพื้นที่แบบปูพรมตามหมู่บ้านในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหว พบว่าชาวบ้านยังคงมีอาการซึมเศร้าและหวาดผวากับเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ บางส่วนไม่กล้ากลับเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้าน รวมถึงพระภิกษุด้วย ความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ไม่อาจประเมินค่าได้ นับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่คนไทยควรฉุกคิดได้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุ หรือควรจะปลูกฝังว่าจะรับมือกับมันอย่างไร ตั้งแต่เนิ่นๆ